เอาละครับผมหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้คุยกับแม็กอเลสเตอร์แล้วเราบินตามแม็กอเลสเตอร์มาที่แอนฟิลด์นะครับเราก็ได้ลงฝึกซ้อมกับทางด้านของลิเวอร์พูลแล้วนะครับและเราก็ได้เล่นเปิดตัวไปกับลิเวอร์พูลในหลายๆแมตช์ด้วยนะครับแล้วก็มาวันนี้ครับจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMeen นะครับผมแล้วเราก็มาอยู่กับ เกม FC 24 อีกเช่นเคยนะครับผมก็มาอยู่กับซีรีส์ของ Harvey Moy นะครับแบ็คขวาที่มี ดานิเอล อัลเวสเป็นไอดอลนะครับผมคือไอ้มอยเนี่ยมันมีอัลเวสนะครับเพราะว่าทรงบอลของอัลเวสคือดุดันนะครับแบบว่าดุดันไม่เกรงใจใครด้วยนะครับผมก็มีอัลเวสเป็นไอดอลเนาะสำหรับฮาวิมอยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะไปดูทางด้านของตัวผู้เล่นในทีมเรานะครับว่าตอนนี้มันมีเทนนะครับที่ย้ายออกไปนะคนหนึ่งนะก็จะมีเทนนะครับนี่เทนกับไอโกเมสนะโกเมสรู้สึกว่าจะไปอยู่วูฟมั้งน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมไปเช็คดูว่าเทนเนี่ยมันย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับผมอ่าและนี่ฮะสำหรับเทนนะครับย้ายออกไปอยู่กับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับก็ถือว่าไปในทีมที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของยุโรปเลยนะครับสำหรับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นโกเมสนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะย้ายไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะน่าจะเป็นวูฟนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่านี่ครับก็เป็นโจโกเมสนะครับที่ย้ายไปอยู่กับวูฟนะสองคนนะครับตอนนี้ที่ย้ายออกจากทีมเราไปนะครับสำหรับโจโกเมสและก็เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผม ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับได้เสริมเข้ามาหนึ่งคนนั่นก็คือเอาเอมเมเรชานนะครับกลับมา คุมแดนกลางให้กับทีมอีกครั้งนะครับสำหรับเอมเมเรชานนะครับส่วนคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่มีใครออกสักคนเดียวนะครับผม ส่วนข้างหน้านี้ก็ไม่เสริมเลยนะสำหรับแจ็คเกิลคอปนะไว้ใจสามคนนี้มากครับโจต้ากักโปแล้วก็ดาวินนูนเยสนะครับผมเอาละครับผมแล้วตอนนี้เรามีแววที่จะได้ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแล้วนะครับคือหลอดของเราเนี่ยใกล้ขึ้นมากับการได้ลงเป็นตัวจริง แบบว่าใกล้เหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแมตช์นี้นะเราจะเจอกับทางด้านของสเปอร์นะครับไม่รู้ว่าเราจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับผม ได้ไหมโอเค โอ้โห แล้วแมตช์นี้ฮะเราได้ลงเป็นตัวจริงนะครับผมสิบเอ็ดคนแรกเรา สิบเอ็ดคนแรกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะคือแมตช์นี้คือแมตช์แรกเลยนะครับที่เราจะได้ลงเล่นเป็นสิบเอ็ดคนแรกนะครับเอาละครับแล้วเกมกะทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเราจะออกไปเยือนนะแล้วได้ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับฮาวิมอยนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกะทางด้านของสเปอร์กันเลยแล้วกันนะครับผม let's go โอ้โห ไอ้นี่ cutscene นี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะสำหรับ
Caballeros.
FC ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนจาก FIFA ยี่สิบสาม สักเท่าไหร่นะครับผม
You're safe this time, amigo, huh?
เอาละครับ โอ้โห สูงยาวเข่าดีครับสำหรับฮาร์วี่มอยครับ อันนี้ใครวะ แบดลี่เหรอ ไม่ใช่ดิ หน้าแก่เกิน เอาละครับ นี่ฮะ หมายเลขสิบห้าครับ ฮาร์วี่มอยครับ และแล้วครับเราก็ได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาครับ ตำแหน่งที่เราถนัดที่สุดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้แจ็คเกนคอปเอาเราไปยืนเป็นเซนเตอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เราก็สามารถทำผลงานที่จะเบียดขึ้นเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go
That special and unbeatable feeling of match day is in the air, and the knowledge that this has all the makings of a vibrant and compelling encounter.
โอ้โหเตะมาตั้งนานเพิ่งได้เห็น cutscene ที่ได้ลงเป็นสิบเอ็ด ตัว จริง ครั้งแรกของ ฮาวิมอยฮะ
Anticipate.
เอาละครับผมแล้วก็เกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับลิเวอร์พูลจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ แล้วก็ได้เขียนลูกเริ่มเล่นก่อน
Teams, a great playing surface and a vibrant atmosphere.
เราก็จะเล่น เป็นทรงเหมือนทางด้านของ
Has all the ingredients for a really exciting game.
จอร์ดี้ เอ้ยไม่ใช่จอร์ดี้ ดานิเอล อัลเวสนะครับ เป็นแบ็กจอมบุกอีกหนึ่งคนนะครับ ที่เป็นไอดอลของฮาร์วี่มอยด้วยนะครับ แล้วซัดเลยลูกนี้ โอ้โห เป็นหลุยดีอาร์ครับ โอ้โห เริ่มต้นมาได้สี่นาทีครับ หลุยดีอาร์กดลูกแรกไปแล้วอะ
See it again.
โอ้โห
He showed outstanding vision to find the perfect cutback, and from there, he never looked like missing.
ดูฮะ เป็น เดียโก้โจ ต้า ให้มาแล้ว ไม่จับเลยครับ ดี อาร์กดขวาลูกนี้หุยคมเกิน
That's a lovely goal.
ยิงกดไปที่เสาสองครับก็เรียบร้อยฮะ บิสุมาออกไปให้กับทางด้านของซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินต้องคืนครับ เจอกับทางด้านของมอย แล้วให้มาที่บิสุมา บิสุมาให้มาตรงนี้แมดิสัน แมดิสันล็อกหลบมาแล้วปั่น โอ้โห เป็นอลิสันเบเกอร์ครับ ยังเซฟไม่ได้ครับ ซอน ซอนยังไงครับ ซอน ซอนออกมาตรงนี้ให้กับทางด้านของเดวิด เดวิด โอ้โห เดี๋ยวเดวิดแม่งไวกว่าครับ ลูกนี้เราเข้ามากรอบเขตโทษแล้วอยู่ที่เกณฑ์แล้ว โอ้โห กดติดบล็อกของมาติป ให้มาที่แม็กอลิสเตอร์ มาที่ซาร่า ซาร่ายังไง หมอยเรียกแล้ว หมอยกดสายลูกนี้ โอ้โห ติดบล็อกฮะ เดี๋ยวยังอยู่ที่โจน ให้มาที่โจต้า โจต้าดีอาร์แล้วแม็กอเลสเตอร์ โอ้โห โจนให้มาที่ หมอย อุ๊ย หมอยโดนตัดบอลไปลูกนี้จะเป็นสวนขึ้นมาที่แฮร์รี่เคน ให้ออกมาแฮร์รี่เคน เคน เดวิด
And Spurs moving the ball with
โอ้โห ให้มาแฮร์รี่เคนกดสายโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้สเปอร์ตามตีเสมอจนได้ฮะ โอ้เราดูจังหวะนี้แล้วอืมมอยทำอะไรครับลูกนี้ เหมือนจะเข้าก็เข้าไม่สุดครับแล้วโดนแฮร์รี่เคนกดซ้าย ยัดเสาสองเรียบร้อยฮะ ปอโลยังไงครับลูกนี้โอ้โหโดนสะกิดแต่ว่ายังมาได้อยู่ครับปอโล ให้มาคูลูเซฟกิให้มาแฮร์รี่เคนกดขวาอีกแล้วโอ้โหอลิสันเบเกอร์ยังเซฟไม่ได้ฮะ แมดิสัน คูลูเซฟกิ แล้วเสียบลูกนี้จาน โอ้โหแล้ว เสียบโดนบอลนะครับ โอ้โหแล้วโดนฟรีคิก ตรงนี้อันตรายพอสมควรครับ ยังไงครับลูกนี้ เป็นทางด้านของแมดดิสันโอ้โห ทำเสียประตู สำหรับฮาวิมอยครับโอ้โหแมดดิสันปั่นดีจัดๆครับลูกนี้ โอ้โหแล้ว แมดดิสันครับ ปั่นขวาลูกโอ้โหโค้งหลบหัวดิอาร์แล้วเข้าไปเลยฮะ โอ้โดนนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ให้ไปที่ซาร่าซาร่าต่อมาตรงนี้มอย มอยข้างในมีใครไหม มอยยกมาตรงนี้โอ้โหแล้วเข้าไม่ถึงครับแต่ว่ายังได้อยู่ที่เอมิเรชาน ให้มาที่มอย มอยยกมาตรงนี้โอ้โหไม่ถึงเพื่อนนี้ครับ แล้วออกมาที่ทางด้านของซอนฮึงมิน มอยมอยยังช้า ผมว่าต้องไปเสริม speed ให้กับมอยหน่อยแล้วแล้วก็สไลด์ได้สวยครับลูกนี้ ให้มาตรงนี้เอ้าเราเสียบอลสไลด์สวยแต่เสียบอลตรงนี้จะโดนแมดิสันมาติดบล็อกของทางด้านของเอมิลี่ชาน แมดิสันแมดิสันออกมาที่ซอนฮึงมินครับซอนฮึงมินมีความเร็ว แล้วโอ้โหสไลด์ดักแต่ว่าไม่โดนบอลนี่ฮะมีเวอร์เจนฟันไดมาลองอยู่ สาระมุ่งมาที่มอยมอยเก็บบอลไม่ได้ มอยกระชากหนี แล้วข้างในมีมอยยกไปเสาสองแล้วก็ได้โขงด้วยโอ้โหแล้ว ไม่ได้ประตู แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โดนสองประตู ตั้งแต่ครึ่งแรกฮะ แล้วก็ แพ้ไปครับสำหรับลิเวอร์พูลแมตช์นี้ครับแล้วการลงเป็นตัวจริงแมตช์แรกก็ไม่สามารถพาทีมเก็บสามแต้มได้ครับสำหรับ ฮาวิมอยฮะ โอ้โหและเรียบร้อยครับหลุดไปเป็นตัวสำรองอีกแล้วครับสำหรับฮาวิมอยเอาละครับแล้วเกมการแข่งขันนัดต่อไปครับจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับ ก็จะเจอกันทางด้านของแรนเจอร์นะเดี๋ยวขอ ไปซ้อมหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า หลุดเป็นตัวสำรองอีกแล้วครับสำหรับฮาฟี่มอยฮะอ่ะซ้อมชุดนี้ดูซิว่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในแมตช์นี้หรือเปล่า Let's go เอาว่าได้กลับมาเป็นตัวจริงครับได้โอกาสจะเจอกันคอปอีกครั้งครับ โอ้ต้องทำให้ดีครับทำให้ดีกว่าแมตช์ที่แล้วครับสำหรับฮาวิมอยฮะเอาละครับแมตช์กาแลนเจอร์ครับเราได้เป็นสิบเอ็ดตัวจริง ต่อหน้าแฟนบอลครั้งแรกครับในถิ่นแอนฟิลด์ของเราครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go โอ้โห เดินออกจากห้องแต่งตัวอย่างจะเฟี้ยว เอาครับต้องเอาครับฮาวิมอยแมตช์นี้ เอาละครับสำหรับแมตช์นี้ เกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับหลุยส์ดิอาซแล้วเดียโกโจตามาที่โมซาร่าโมซาร่า ซาร่าตอกมาโอ้โหยิงลมคมกริบครับลูกนี้โอ้โห หมอยหมอยหนีมาหมอยข้างในยกมาตรงนี้โอ้โหไม่ถึงโจตา แล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยครับสำหรับ ทางด้านของเรนเจอร์ มาตีบเอ้าแล้วมาตีบเสียบอลตรงนี้ให้กับดานิโลดานิโลหลุดขึ้นมาแล้วมีเวอร์จินฟันไน เวอร์จินฟันไนคืนมาตรงนี้แล้ว โอ้โหซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมาตีบครับ โอ้มาติบไปเสียบอลตรงนี้ครับแล้วคืนมาเป็นฮากิวิ่งเข้ามากดขวาลูกนี้ยัดเสาเลยครับ โอ้ความผิดพลาดของกองหลังลิเวอร์พูลฮะ ซาร่าซาร่าให้มาที่ฮาวิมอย หมอยคืนหนีเข้ามาข้างในหมอยตัดเข้ามาข้างในแล้ว หมอยยกมาที่โจตาแล้วพักได้แล้วกดสายโอ้โหยังเซฟไม่ได้ ซาร่ายกมาตรงนี้เอาแล้วโขกชนขาแล้วมาตีบจะแก้ตัวได้ไหมแล้วเป็นโจต้าคนอีกเดียวติดบล็อกแล้วซาร่าโจต้าคืนกลับมาที่ฮาวิมอย หมอยให้ไปที่เคอร์ติโจนหลุยดิอาร์ตหลุยดิอาร์ตกดขวาก็ติดเซฟอีกครับโอ้โหบุกหนักครับลิเวอร์พูล แม็กอลิสเตอร์ยกมาตรงนี้ก็ ยังได้อยู่ที่ฟันได้ แล้วมาที่ฮาวิมอยกดขวาอีกโอ้โห ลูกนี้ก็ ประตูจะเหนียวไปไหนครับลูกนี้ เอมเมเรชานพาขึ้นมาให้มาที่เดโกโจตาแล้วแม็กอเลสเตอร์กดสายแล้วยังไงแม็กอเลสเตอร์ให้มาตรงนี้แล้วหลุดแล้วเป็นคือติดโจนโอ้โห ตามตีเสมอได้เลยครับสำหรับลิเวอร์พูล จากทางด้านของเคอร์ติสโจนฮะ โอ้เป็นแม็กอเลสเตอร์ล็อกหลบมาลูกนี้สวยจัดครับแล้วให้มาตรงนี้เคอร์ติสโจนหลุดเดี่ยวๆงี้กดขวาก็ผ่านมือของผู้รักษาประตูทางด้านของเรนเจอร์เข้าไปฮะ กลับสู่เกมได้ครับสำหรับลิเวอร์พูล ให้มาตรงนี้เดโกโจต้า ให้มาแม็กอเลสเตอร์แม็กอเลสเตอร์ยกมาแล้วโขกมาตรงนี้แล้วเป็นอาวีบอยโอ้โหยังไม่ได้ประตู ให้มาที่ แล้วข้างในมีใครหรือเปล่าแล้วหมอยคอร์ดอีกทีแล้วมาที่ลุยดิอาร์ตกดแล้วซัดลูกนี้โอ้ ลูกนี้ต้องชมตั้งแต่มอยพาหนีมาเลยครับ ดูฮะแล้วมอยยกมาที่เราสองตรงนี้กดด้วยขวาแล้วเอมเมเรชานอยู่ตรงนั้นพอดีฮะ โอ้จ่อๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยฮะ
Well, he knows that could
ลิดแวนคืนกลับมาตรงนี้ยังไงครับฮาจิ ฮาจิให้มาที่ลิดแวน ลิดแวนโดนจิ้มลูกนี้โอ้สวยแล้ว มันเสียบอลต่อครับ โอ้โหมาสไลด์บล็อกทันครับโอ้โหสำหรับฮาวิมอยฮะ แล้วให้มาตรงนี้แล้วฮาวิมอยสไลด์ดักสวยครับลูกนี้โอ้โหถือว่าสไลด์แม่นครับ ดานิโลสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงให้มาตรงนี้แล้วมอยสไลด์ดักสวยครับโอ้โห ช่วยเกมรับลิเวอร์พูลได้อย่างสุดยอดนะครับสำหรับฮาวิมอยครับ จะสวนขึ้นมาที่แม็กอลิสเตอร์ให้มาที่ฮาวิมอยมอยพาขึ้นมา มอยแทงต่อมาที่ซาร่า ซาร่ายังไงซาร่า ซาร่าเห็นฮาวิมอยไหมซาร่าเห็นมอยไหมซาร่า ซาร่าตบกลับมาที่มอยมอยคืนมาแล้วซัดสายโซ่ หนึ่งแอสซิสต์ของฮาวิมอยครับมอบให้กับโซบอสไลครับโอ้โห โอ้โหมันเริ่มตั้งแต่ซาร่าครับ แล้วให้มาฮาวิมอยแล้วโอ้โหแล้วเห็นเพื่อนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าครับ ก็ให้โซบอสไลกดซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ ให้มาที่แจ็คแจ็คออกมาที่กาบซ้ายที่แคนเบล แคนเบลต่อมาตรงนี้แล้วโยกเข้าไปตรงนี้โอ้โหแล้วซัดขวาโอ้โหอลิสันเบเกอร์เซฟไว้ได้ครับ โอ้แล้วผู้รักษาประตูขึ้นมาด้วยครับสำหรับเรนเจอร์ ยกมาตรงนี้ได้โขกแล้วฮาวิมอยโอ้โห ไปวิ่งบังทางของอลิสันเบเกอร์นิดนึงครับ ดูลูกนี้
Delivery into the box,
ยกมาตรงนั้นไม่มีใครขึ้นด้วยครับแล้วขึ้นคนเดียวแล้วดูฮาวิมอยวิ่งบังอลิสันเบเกอร์ ดูฮะมงข้ามหัวฮาวิมอยแล้ว โอ้โหมันปลายมือจริงๆครับลูกนี้ โอเคครับผมก็เรียบร้อยครับ โอ้โหสำหรับเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเรนเจอร์ไปได้สามประตูต่อสองครับแล้ววันนี้โอ้โหถือว่าโดดเด่นพอสมควรครับสำหรับฮาวิมอยครับ มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยครับ เอาละครับเรามาดูตารางคะแนนตอนนี้กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอยู่ที่อันดับหนึ่งครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โหผีนี่มาเฉยและยังไม่แพ้ใครด้วยครับสำหรับผีครับแล้วก็เป็นเวสต์แฮมแอสตันลิเวอร์พูลอันดับหกครับ เบรนท์ฟอร์ดเชลซีอันดับแปดครับเชลซีนี่พอๆกับ ความเป็นจริงเลยนะโอ้โหแมนซิตี้ตกต่ำอะไรขนาดนั้นครับร่วงมาอยู่ที่เก้าครับส่วนโซนท้ายตารางก็มีคริสตัลพาเลซครับเอเวอร์ตันแล้วก็บอร์นมัธนะครับที่ มีสี่คะแนนนะครับสี่คะแนนเชฟฟิลด์ก็สี่คะแนนก็ถือว่ายังเป็นช่วงต้นฤดูกาลยังบี้แต้มกันสนุกครับเอาละครับแล้วเกมการแข่งขันนัดต่อไปฮะเราจะเจอกับทางด้านของไบรตันทีมอันดับที่สิบสองนะครับมีอยู่เก้าคะแนนนะเราก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้ครับสำหรับลิเวอร์พูลนะก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่เป็นตัวจริงยาวๆเลยนะครับสำหรับฮาร์วี่มอยฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันทางด้านของไบรตันกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go เอาละครับแล้ววันนี้มาเยือนถิ่นไบรตันครับ ที่อเมริกาอะไรสักอย่างเมื่อกี้มองไม่ทัน เอาละครับผมแล้วไบรตันเจ้าถิ่นครับจะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ ในชุดสีฟ้าขาวชุดเก่งครับ แล้วโอ้เอมิเรชานดักไว้ได้แต่ว่ายังเสียบอลอยู่ที่ซอริมัส ให้มาที่แอดลี่ แอดลี่ติดอยู่ที่โคนาเต้ลูกนี้ โอ้แล้วโดนใบ โดนใบแดงครับสำหรับเอนซินโซ โอ้โหอะไรครับจังหวะไหนครับเนี่ย โอ้เราดูครับ โอ้ไปนอกเกมใส่โอ้ทั้งเอมิเรชานทั้งโคนาเต้ โอ้โหเราไปจะสุดเส้นแล้วให้มาที่ลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ตมาที่โจตาแล้วโอ้แล้ว มอยครับโอ้โหมันยิงจะแลบนึกว่าจะหายไปแล้วครับแล้ว โอ้โหมันหนาไปนิดนึงครับ มิโตมะออกไปให้กับเตมิคัต เตมิคัตมาที่มิโตมะนี่ครับโอ้โหดักไว้ได้สวย
Well against my old clubs.
ลุยดีอาร์ตถึงเส้นหลังย้อนกลับมาแล้วแล้วมาที่หมอยกดขวาโอ้โหได้ยิงสองครั้งสองคราครับแต่ว่ายังไม่เป็นประตูครับสำหรับฮาวิมอยวิ่งมากดขวาลูกนี้ก็โอ้โหออกไปไหนไม่รู้ มาตรงนี้โอ้โหมอยมันอ่านเกมเก่งจังวะ อ่านเกมขาดนะครับสำหรับฮาวิมอย โจตา เอเมเรชานเห็นไหมฝั่งขวาออกมาที่ฮาวิมอยแล้วครับ มอยให้ไปที่โมซาร่า มาที่โจตาแล้ว มาแล้วแล้วให้มาที่ฮาวิมอย มอยคอร์สลูกนี้โอ้โห แล้วเป็นลูกคอร์สที่สุดสวยของฮาวิมอยครับ โอ้ดูฮะแล้วให้มาตรงนี้ไม่ออฟไซด์แล้วมอยเห็นข้างในมีหลุยดีอาร์ตวิ่งสอดมาโอ้โห ตำแหน่งมันพอดิบพอดีครับเต็มหัวครับลูกนี้เรียบร้อยครับ โจตาให้มาหลุยดีอาร์ตโอ้โหเล่นท่า เล่นท่าแล้ว เคอร์ติสโจนมาที่หาวีมอยกดขวาลูกนี้โอ้ยอะไรครับเนี่ย หมุนตำแหน่งครับเอมิเรชานลงมาแล้ว ให้มาที่มอย มอยให้ไปที่แม็กอเลสเตอร์ ให้มาที่ลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ตมาที่ฮาวิมอยฮาวิมอย โอ้ต้องคืนครับแล้ว ยังไม่ได้ต่อไปที่แม็กอเลสเตอร์มาที่ โจต้าโอ้โห อะไรจะปานนั้นครับ แล้วลูกนี้ก็มอยมีส่วนสำคัญอีกแล้วครับแล้วทำกันสวยครับลูกนี้ แล้วโจต้ากดยัดเสาแรกโอ้โหสติลไม่ทันนะครับลูกนี้ ดาว แล้วเสียบสไลด์โอ้โหสวยจัดครับลูกนี้ สไลด์ดักสวยครับ แล้วสวนเลยครับแล้วสวนมาตรงนี้โมซาร่า โมเมดซาร่ามาดีเดโกโจต้าโจตาปั่นซ้ายโอ้โห เรียบร้อยลูกนี้สามประตูต่อศูนย์ จริงๆลูกนี้ต้องชมตั้งแต่มอยเสียบสไลด์ดักได้แล้วก็เป็นเกมสวนขึ้นมาของ ลิเวอร์พูลฮะแล้วมาจบที่เดโก้โจตาปั่นด้วยซ้ายผ่านมือของสติลเข้าไปฮะ ซอรีมาสับหลอกตรงนี้แล้วแทงมาโอ้โหคุณเตะแล้ว ดักไว้ได้ครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ลิเวอร์พูลบุกออกมา เอาชนะทางด้านของไบรตันไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับซึ่งไบรตันนี่เอนซินโซครับโดนใบแดงตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งเวลาแรกครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบตัวผู้เล่นแล้วก็เอาชนะไปได้ครับ โอ้โหแล้ว เมื่อกี้เห็นแวบๆครับได้ Man of the Match เฉยเลยครับสำหรับ โอ้ฮาวิมอยครับ Man of the Match แรกของเจ้าตัวด้วยครับ อืมภาคภูมิใจครับ เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันเยอะๆนะครับให้กับ ฮาวิมอยนะครับติดตามฮาวิมอยว่าเส้นทางของเจ้าตัวจะเป็นยังไงต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณครับ